มันดับไปตั้งแต่ตอนไหน
เอ้าเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่วมพี่เปิ้ล
ดีเยอะละ
เล่นกับน้องก่อนได้ค่ะ
ขอยืมไทม์อันแข็งๆเมื่อกี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้โอ้ย
ถาม
ขอบคุณครับ
ยืมทำอันแข็ง
โอ้ครับ ทำไมเดี๋ยวนี้กล้อง
เมื่อตอนเอที่ถ่ายไม่ติดเลยเหรอ
รูปยาวๆ
ไม่รู้ไม่เป็นไรคือไม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แม่ เรื่องเรียนสุดท้ายขอบคุณป้าถ่ายให้ด้วย
มาใครยังไม่ถ่ายเข้ามาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ป้ากันจ้า
เดี๋ยวพี่เปิ้ลถ่ายให้พี่ติ๊บนะ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยต้องกดก่อน ต้องถ่าย
ใครยังไม่ถ่ายเข้ามา
อ่ะ ใจเย็นดิใจดูอายุก่อน
ป้าครึ่งตัวใช่ไหม
แก่กันแล้วเหรอครับ
ใช่
ก็ไม่น้อยแล้วนะ
สาวอยู่
กี่ปี
คุยกันเองดิคนนึงบอกใช่คนนึงบอกจะงัดผมแล้ว
ไม่
หนึ่งสองสาม
งานตั้งก็ได้ป้า
หนึ่งสองสามเอาไหนบ้าง
พี่ได้สิไหนๆก็ ไหนๆก็
พอแล้ว
โอเคครับ
มา
เดี๋ยวแรกช่วย
สักครู่นะครับ
เพลงสามเพลงเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ
งานออก
ใช่
เอ้ยตอนนี้27ป่ะคะอะไรนะคะ
ไม่
ยังไม่ทราบวัน
อะไรนะ
เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
เออเห็นเขาได้ยินเราก็ทวิตไปแล้ว
เอา
คือแอบฟังเขาเฉย
27 เหมือนเขาสัมภาษณ์ลองถามอีกทีแล้วกันเนาะ
เอ้า
ใช่มันไม่ใช่ผมไง
มันไม่ใช่
ผมจะเซ็นชื่อตัวเองทำไมอะ
ถ้าจะตัดผมก่อนวันก่อนไหม
ถ่ายเซลฟี่ป่ะ
เฮ้ยผมดีอ่ะ
ดีแล้วล่ะ
ผมด
ตอนแรกก็จะตัด
ี
ไม่แบบว่าสีมันกำลังเด่นไง
ตอนแรกกำลังจะตัดแล้วครับแต่แบบพี่ที่กองเขาบอกไม่ต้องตัดหรอกไว้ยาวให้หน่อยมีของจะเล่นเยอะเลยเขาก็
อ๋อดีดีดีมาก
ดีมากนะ
เอ้ยเราถ่าย
ไม่ถ้าแบบ
กองเนี้ยดีดี
จบยังอะคะ
ของผมเหลือตกค้างอยู่3 ซีนครับ ถ่ายเร็วๆนี้ก็หมด
ต้องการแฟนคลับอีกไหมคะ
ต้องทุกหน่อยนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
เหนื่อยมากก็จะ
เหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยอยู่แล้วไอ้กองอย่างนั้นแหละครับถ่ายกัน
อืม
ขนาดเราอยู่ไม่จบยังแบบตลกอ่ะ
ทรหด
พี่ตื่นตี 4เช้าวันนั้นอะนอน2 ชั่วโมงอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วอะ
ผมเป็นอย่างนั้นทั้งอาทิตย์
พักผ่อนเยอะๆเนาะ
สบายมาก
เดี๋ยวมันคอนติดติดกันน่ะพักผ่อนเยอะๆเนาะออก
ใช่อะไร
ไม่มีปัญหาครับ
กำลัง โอเคเนาะ
ถอยมาเนาะ
เดี๋ยว
อ๋อต้องไปให้ที่หมายถึงว่าเขาให้ทางเข้า
ดีแล้ว
ก็เขาก็ให้ฉันก็เลือกเขามา
พี่คชาสนใจจับมือกับเราไหมสี่คนน่ะ
อะไรนะ
สนใจจับมือกับเราสี่คนไหม
bye bye
<laughs> อะไรสี่คนเองนะ
ไม่ได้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 
ป้าแก่แล้วนะ
เออติดไปลงที่จอดรถด้วย
ขอไปลงที่จอดรถเนี่ยมีกัน
กลับยังไงครับขับรถมาปะ
พี่เอารถมาครับ ได้จ้ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้
ขอบคุณนะคะ
แต่ถ้าพี่ไม่ได้เอารถมาพี่ถีบรถไปข้างนอกได้ไหมคะ
ผมก็มี Grab ด้วย
เรา
<laughs>
ติดไปลงที่จอดรถได้ไหม
ไม่
พี่อยากนั่งแกร็บเบนซ์อะไรอย่างเงี้ย
อยากนั่งเบนซ์
เดินค่อยๆแบบออกกำลังกาย เราเล่นเราเล่นกลับบ้านกันดีๆนะครับทุกคน
คชาอย่าลืม เยอะ
คชาขับรถดีๆนะ กินข้าวอิ่มๆนะ
อย่าอ้วน
พี่
อย่ากินเยอะดิต้องบอกอย่ากิน
นะต้อง
<laughs> อ๋อ
ห้ามผมไม่ได้หรอกครับผอมเองถึงเวลาเดี๋ยวผมผอมเอง
หนักเท่าไหร่เนี่ยหนักเท่าไหร่
ระวังหลังเข้าครับ
ระวังรถจ้า
ไอ้ผอม
ไปละเจอกันนะ
บ๊ายบายครับจ้าพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ผมดีมากเลยจริงๆนะ
แต่
ผมดีมากจริงๆไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ตัดอยู่ดีแหละต้องตัด
ไม่ตัดไม่เป็นไรแต่ให้
เอ้ยคาชาคาชาเรา
คนปีนี้
ไม่มันน่าจะเล็มก่อนสักหน่อยหนึ่งครับไม่งั้นมันไม่เป็นทรง
เออเล็มให้มันเข้าทรงอ่ะ
เออเล็มๆหน่อยแล้วกัน
จะทำสีผมไหมอ่ะหรือว่ากลับไปดำแล้วอ่ะ
อย่าเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่
โอ้ยโอเคโอเค
ให้พ้นคอนไปก่อน
โอเคโอเค
ไม่เลยไม่พูดเรื่องนี้
โอเคโอเคไม่อยากให้ดำบ้างคิดถึง
คิดถึงแต่น่าจะยังไม่ดำเร็วๆนี้
อ๋อโอเคโอเค
ดีแล้วสีนี้ดีแล้วชอบปรากฏพรุ่งนี้ดำ
สวยกำลัง
<laughs> พรุ่งนี้ดำชอบพรุ่งนี้ดำ bye bye ขับรถดๆ
เกลียดมากเลยพีรุ่งนี้ดำมาเลย แล้วดีๆ
<laughs> ทำไมต้องแรง
ไปด้วย
เขาบอกว่าให้เดินเขาบอกให้เดิน bye bye ป้าอย่าเพิ่งกระเป๋ายังไม่ได้ไปเลย ฝนจะตก พี่ติ๊บ ครั้งก่อนก็ฝนจะตก นี่เราดูกระเป๋าทิ้งไว้นู่น
สี่คนก็ยืนส่ง
โอ้
อะไรนะก็คุย
ฝนจะตกฝนจะตก
กลับไม่ถูก พี่จากแถวนั้นเหมือนกัน
จับมือกับเราไหมคะจับมือกับเราไหมคะ
ไปด้วยดิ
จับมือกับเราไหมคะ
แล้วหรือ
บ๊ายบาย
ชายก่อนสิ แค่นี้
จ้าพี่ขโมยนะคะขอโทษทีนะคะอันนี้เทปวัน